พรวิเศษ 3 ข้อให้ KTBGS อะคะจริงๆ ข้อแรกก็คือว่าพี่อยากจะให้บริษัทเราเนี่ยก้าวข้ามผ่านวิกฤตช่วงนี้ไปให้ได้อะเพราะอย่างเราที่เราทราบมันหนักหนาสาหัสมากสำหรับงานเงินสดที่มันลดลงอะค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราทุกคนช่วยกันเราก็ผ่านมันไปได้เราก็จะอยู่ด้วยกันได้ แต่ถามว่าจะไป ให้เงินสดมากลับมาอันนั้นมันคงขอยังไงพรนี้ก็คงไม่เกิด แต่ขอให้เราเนี่ยผ่านจุดเปลี่ยนตรงนี้ไปให้ได้ แล้วเราไปด้วยกันได้อย่างเงี้ยค่ะ เรื่องที่2ก็คือว่าอยากจะให้พวกเราอะมีความรักความสามัคคีแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ จะทะเลาะกันบ้างเข้าใจผิดกันบ้างเนี่ยพี่มองเป็นเรื่องธรรมดามันเหมือนครอบครัวค่ะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่มันจะทะเลาะหรือมีความคิดเห็นไม่ตรงกันคือจะทะเลาะเข้าใจผิดกันน่ะถ้าปรับความเข้าใจซะมันก็โอเคถ้าเกิดว่าเพราะทุกคนมันมีเจตนาดีค่ะเรื่องที่3เนี่ยอยากจะให้พนักงานของเราหรือบุคลากรของเราเนี่ยอันนึงอ่ะใจร่มๆอันที่2เนี่ยใจกว้างๆคือใจร่มๆก็คือว่าบางครั้งเนี่ยอะไรมันมากระทบกระทั่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นงานไหนก็แล้วแต่เนี่ย บางทีการที่ทำใจเย็นๆนิ่งๆเนี่ยแต่ไม่ใช่ปล่อยอะไรไปนะคะมันก็จะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นอีกมุมหนึ่งเนี่ยใจกว้างๆก็คือว่าเปิดใจอะเปิดใจฟังคนอื่นด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดการเปิดใจฟังคนอื่นเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าเรายอมคนอื่นหรือทำให้คนอื่นเขามีความสุขนะคะแต่มันคือทำให้เรานะคะเรามีความสุขถ้าเราเปิดใจยอมรับบางอย่างฟังเขาสิ่งที่เราจะได้ก็คือว่าอ๋อเขาเป็นอย่างนี้นะและลึกๆเลยเราจะรู้ว่าอ๋อเขาต่างกับเราอะค่ะมันจะย้อนกลับมาว่าตกลงเราอะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือรู้ตัวเราเรารู้ว่าคนอื่นเป็นอย่างนี้มันมีแกลบเยอะแล้วเราเป็นอย่างเงี้ยเราเปลี่ยนไม่ได้เราก็ค่อยๆค่อยๆอะเรารู้ว่าคนนี้แกลบเยอะก็เว้นระยะคนนี้แกลบน้อยก็ใกล้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การที่ใจกว้างให้กับคนอื่นมันก็เท่ากับทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น